สวัสดีครับทุกคนครับและในวันนี้ฮะเรามาดูบ้านอีกหนึ่งหลังกันนะครับแต่บ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านสไตล์มินิมอลนะฮะคือเป็นสไตล์ที่เขาทำออกมาเลยแต่ตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านแฝดนะครับความหมายของบ้านแฝดคือตัวบ้านฝั่งหนึ่งจะติดกันนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งจะไม่ติดกันนะฮะคือบ้านแฝดจริงๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับทาวน์โฮมนะฮะแต่ว่าทาวน์โฮมเนี่ยตัวบ้านทั้งสองฝั่งเนี่ยติดเพื่อนบ้านหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีขนาดหน้ากว้างที่ค่อนข้างเล็กกว่าแต่ตัวบ้านแฝดหลังนี้นะครับจะมีขนาดหน้ากว้างนะฮะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่นะฮะด้านข้างเหลือนะครับ ทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะฮะจะอยู่ตรงตำบลท่าวังตาลนะครับคือตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกับ Global House เชียงใหม่นะครับคือ search ใน Google ก็ได้นะครับว่า Global House อยู่ตรงไหนนะฮะมันอยู่ตรงเส้นวงแหวนรอบสองนะฮะทางไปหางดงนะครับเข้าซอยมามาสักกิโลเดียวนะครับบ้านเนี่ยหาไม่ยากเลยที่ดินของบ้านหลังนี้นะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวาขึ้นไปนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรนะครับในส่วนของโรงจอดรถนะครับจะสามารถรองรับการจอดรถได้สองคันครับ บ้านหลังนี้เนี่ยเราจะขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์นะครับคือเป็นบ้านตัวอย่างเลยนะครับแต่ว่าบ้านเปล่าก็มีนะนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่สองล้านต้นๆเท่านั้นนะครับตัวบ้านหลังนี้นะฮะจะมีขนาดห้องนอนนะครับอยู่ที่สามห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำนะฮะบ้านหลังนี้เป็นแต่งเป็นสไตล์มินิมอลนะครับคุมโทนเดียวกับตัวบ้านนะฮะการตกแต่งน่ารักนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยดีเลยนะครับสำหรับบ้านราคาเพียงแค่สองล้านต้นๆเท่านั้นนะฮะ นี่ทุกแต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านพร้อมเฟอร์นะครับเขาแต่งดูให้ดูว่าการตกแต่งภายในบ้านเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างนะนะครับการคุมโทนเขาใช้โทนเป็นสีไม้อ่อนนะครับเพื่อให้คุมโทนดูมินิมอลเนี่ยเท่มากนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านสไตล์มินิมอลนะฮะในราคาย่อมเยานะครับหลังนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะฮะสามารถมาเลือกชมก่อนได้นะครับก็เลือกแปลงก่อนได้เลยนะฮะตรงส่วนบริเวณนี้นะครับคือโซนของ living ครับทุกคนตรงโซน living นะฮะเห็นไหมว่าเราสามารถวางโซฟารูปตัว L ได้นะครับแล้วก็วางชั้นทีวีได้นะฮะถ้าเป็นบ้านเปล่าคุณก็สามารถตกแต่งแบบนี้ได้เลยนะฮะ การเลือกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจริงๆมันเลือกไม่ยากนะครับ ถ้าคุณต้องการคุมโทนเป็นมินิมอลนะฮะคือเลือกสีไม้ที่มันอ่อนๆหน่อยนะครับ เพื่อจะให้ตัวบ้านเนี่ยดู mood and tone เนี่ย soft ลงมานะฮะแล้วก็ดู clean นั่นเองครับคำว่ามินิมอลเนี่ยจริงๆเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้คำนี้เพราะว่า บ้านที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับในการตกแต่งบ้านเขาจึงต้องการทำบ้านเนี่ยให้ดู soft ลงนะครับไม่ใช่แบบจัดเต็มหนักจนเกินไปไม่ใช่เป็น luxury นะฮะเพราะการแต่งมินิมอลเนี่ยทำให้บ้านเนี่ยดูโล่งแล้วก็ดูกว้างมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นโซนของเคาน์เตอร์นะฮะเป็นเคาน์เตอร์ครัวภายในบ้านนะครับทำเป็น island นะฮะแล้วก็มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับตรงนี้เนี่ยสามารถประกอบอาหารเล็กๆได้นะครับคือแล้วก็มีโซนล้างจานเอาไว้ให้แล้วแล้วก็อยู่ติดกับโซน dining เลยหรือโซนรับประทานอาหารนะครับ บ้านแบบนี้นะที่จริงก็อยู่อาศัยกันได้ สองสาม คนได้อย่างสบายเลยนะครับบริเวณด้านหลังบ้านยังมีพื้นที่เหลือนะถ้าใครต้องการทำห้องครัวแบบจัดเต็มคุณสามารถต่อหลังคาต่อเติมตรงส่วนบริเวณนี้ได้นะครับตรงหลังบ้านเนี่ยสามารถทำเป็นครัวไทยได้นะฮะตรงนี้ก็จะมีเตาแก๊สแล้วก็ซิงค์ล้างจานนะครับเอาไว้ให้นะฮะแล้วก็มีเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะครับคุณสามารถมาจัดเต็มบริเวณนี้ได้เลยฟังก์ชันการใช้งานที่จริงมันก็ครอบคลุมนะครับกับบ้านในราคาประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทำเลก็ไม่ได้ไกลเลยนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้คือส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งครับในการคุมโทนห้องน้ำก็เหมือนกันเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญผมชอบบ้านหลังนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ วัสดุที่เขาใช้คือดีมากนะครับคุ้มค่ากับราคาบ้านแน่นอนเลยฮะแล้วก็ถัดไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตรงบริเวณชั้นสองกันครับ ทุกคนครับขนาดตรงส่วนของบันไดนะที่ตรงขึ้นบริเวณชั้นสองตรงนี้นะครับสีของบันไดเองนะฮะเขาก็ใช้เป็นสีไม้อ่อนๆนะครับทำให้ตัว mood and tone ภายในบ้านทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นสไตล์มินิมอลหมดเลยนะฮะคือคุมโทนบ้านได้ดีมากๆเลยครับแล้วก็บนชั้นสองครับก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสามห้องนอนนะฮะ ห้องนอนแรกนะครับที่เราจะมาดูกันนะฮะก็เป็นส่วนบริเวณของห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะฮะ layout เขาจะอยู่บริเวณทางด้านหน้าบ้านนะครับแล้วก็ห้องนอนนี้นะฮะที่สำคัญเลยคือเขาจะมีห้องน้ำภายในตัวนะครับซึ่งจะแตกต่างกับอีกสองห้องนอนนะนะครับอีกสองห้องนอนเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่แชร์นะครับหรือห้องน้ำใช้ร่วมกันนั่นเองครับ ถัดมานะครับเป็นส่วนบริเวณของห้องนอนที่สองตรงนี้ฮะห้องนอนนี้นะครับก็จะสามารถลงเตียงขนาดห้าฟุตได้นะครับมีขนาดความกว้างนะฮะแล้วก็คุณสามารถตกแต่ง Create Design นะครับลงเฟอร์นิเจอร์แนวมินิมอลนะฮะตกแต่งห้องให้ดูสวยงามได้ครับ ถัดมาครับคือห้องนอนห้องสุดท้ายห้องนี้นะฮะคือห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนที่มีขนาดเล็กหน่อยนะครับแต่ก็สามารถลงเตียงขนาดสามฟุตนะฮะหรือ สามจุดห้า ฟุตได้ครับคือตัวบ้านเนี่ยนะฮะพื้นที่ใช้สอยก็จำกัดนะครับมีเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรนะฮะบนชั้นสองเนี่ยห้องนี้มันก็จะได้ดูเล็กนะครับกว่าห้องอื่นๆนั่นเองฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนบริเวณห้องน้ำอีกหนึ่งห้องบนชั้นสองนะฮะห้องน้ำห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนสองแล้วก็ห้องนอนสามนะครับการดีไซน์ของห้องน้ำเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกันทุกห้องเลยนะครับ สำหรับบ้านแฝดตรงนี้นะผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับในราคาเพียงแค่สองล้านต้นๆเท่านั้นนะฮะดีไซน์ต่างๆนะครับสามารถคุมโทนตกแต่งสไตล์เป็นมินิมอลนะฮะตามที่เราชอบได้เลยครับสำหรับใครสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมตัวบ้านก่อนได้นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับโอ๊ตแล้วก็ ChiangMai Love Home ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ